ไปครับวันนี้ <sighs> มาเล่นกัน ไป ไปบอย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยสวยละ เฮ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือมึงอยากให้กูใช้เกนชินเหรอไอ้สัตว์ นี่กูเกนชินเลยนะไอ้เหี้ย ไปไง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  อืมอืม อืม อืมอืม คุยไอ้พวกสัตว์ ไปไง ไปไงไปไงไปไงอะ ไปไงอะ อ๋อตรงนี้ โทษทีว่ะ กดอีรัวๆครับ กดอีรัวๆมันจะฆ่าบอยแล้ว มันจะฆ่าบอยแล้ว กดอีรัวๆครับ ไอ้สัตว์ไอ้สันขวานนี่แม่ง ตายซะมึงไอ้ชาติเหี้ย ฟึบอุ้ยไม่โดนมึงดวงดีนะมึงไอ้เหี้ยดวงดีนะดวงดีนะไอ้เหี้ย โอ้โหยิงไม่โดนเลย กูก็ เข้าไป เอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่ถึงเอ๊บ อืมอืมอืม ไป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 
Thanks.
หมดปะ โอ้ย ตีหม้อตีหม้อแวะตีหม้อ แล้วจะเอาไอ้ที่นี่ออกจาก ยังไงอะ
No way across here. Too bad the witch's bowstring doesn't work anymore.
แวะตีหม้อ เขียวเลือดปะ โอเค บุย